เวฟร้อยสิบไอ ฟิวขาดเป็นกองเลย เสียบปุ๊บขาดปั๊บ ลูกค้าซื้อฟิวไปใส่เองนะครับ ใส่บอกว่า ใส่ปุ๊บพอเปิดสวิตช์ปั๊บก็ขาด ขาดเลย น่าจะช็อตตรงไหนสักอย่างนะ ครับเวฟร้อยสิบไอก็สายไฟค่อนข้าง เปราะบางนะก็มีที่ช็อตอยู่ได้ ด้านหน้า นะครับ แต่ลูกค้าก็แจ้งว่าลองรื้อดูแล้วหาไม่เจอนะหาไม่เจอ ไม่อยู่ทางด้านนี้ ก็ช่วงช่วงช่วงฝากระเป๋า ด้านขวานี่ก็มีที่ให้ช็อตนะ ดูช่วงท้ายช่วงอะไรด้วยนะ แต่ต้องมารื้อดูนะครับเวฟ ร้อยสิบไอ มีการแปลง แปลงเป็น ดี ซี หรือเปล่าหรือว่า ไม่ได้แปลงต้องมาดูอีกทีนะว่าเป็นด้วยอะไร ดูรื้อตามแฮนด์ก็มีจุดนี้ จุดนี้นะ ที่ที่จะช็อต จุดนี้สีเสียดสีมากก็จะเป็นตรงนี้อันนี้เขาแปลง ไฟหน้าเป็น ดี ซี นะ เอาจากรีเลย์นะครับนี่เขาแปลงน่าจะแปลงเองนะครับเนี่ย ตัดเส้นนี้สีเหลืองออก ก็ถูกต้องนะ ดูสายที่เสียดสีตรงนี้ถึงไหมเอ่ย ดูจุดนี้นะเนี่ยจุดนี้ ก็จะเป็นตรงนี้ ก็ไม่มีถึงนะไม่ถึงนะครับ สายสีดำนี่คือไฟบริการ อันนี้ไฟเลี้ยว สามเส้นนี้เลี้ยวนะครับซ้ายขวา นี่รีเลย์ ครับก็ไม่มีนะ อันนี้ เส้นที่แปลง ก็ไม่ไม่ ไม่ถึงทองแดงนะ แถวนี้ ตรงไหนเอ่ยข้างหน้านี่จะไม่เจอนอนนี่หรือเปล่าเนี่ย แถวนี้หรือเปล่า นี่ น่าจะตรงนี้นะ น่าจะจุดนี้นะครับเนี่ย ต้องปอกดู ครับเจอแล้วนะครับนี่นะ เส้นนี้คือไฟสูงนะครับเพราะว่าเขาแปลง แปลงเป็น ดี ซี นี่นะ พอสวิตช์เปิด ที่ไฟสูงอยู่ก็ขาดเลยเนี่ยเพราะว่าเส้นนี้มันลงกาวช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ ช่วงนี้ลงกาวนะครับเนี่ย ถ้าไม่แปลงเป็น ดี ซี ถ้าไม่แปลงเป็นไฟ ดี ซี นะก็ เป็นไฟ มาจากขดลวด ออกจากแผ่นชาร์จ เส้นขาวนี่ ต่ำ เส้นน้ำเงินนี่ไฟสูง ครับก็ ลงกาวตรงนี้ที่ฟิวขาดเพราะว่ามันเป็น ดี ซี ไปแล้วไงเนี่ย เดี๋ยวจะทำการเก็บสายเรามาใส่ฟิวลองดูกันนะครับ ครับสิบ จะเก็บ เก็บสายไฟ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ พันสายไฟช่วงที่มันจะช็อตได้แล้วก็พันเพิ่มอีกเก็บให้มันเรียบร้อย ก็มาเปลี่ยนฟิวนะครับสิบห้า สิบห้าแอมป์ สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีแดงสิบแอมป์ ครับใส่ฟิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับตามช่อง ใส่ให้ตรงนะสิบก็คือสิบ สิบห้าก็สิบสีแดงสิบห้าสีน้ำเงิน มาเปิดสวิตช์กุญแจนะครับจะขาดไหมถ้ามีที่เดียวก็ หายเลยนะครับไม่ขาด ได้ยินปั๊มทำงานนะครับ ไม่ขาดแล้วนะ เดี๋ยวเก็บสายดูอีกทีมีตรงที่อื่นอีกหรือเปล่า ลองไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟแต่ช็อตที่วงจรอื่นอีกหรือเปล่านะ ครับนี้ ช็อตตรงนี้นะครับ ผ่านสายเรียบร้อยแล้ว ครับนี่นะครับรอยรอยที่ช็อตร่องรอยนะเนี่ยตรงนี้นะครับ ครับนี่นะ ตรงไฟส่องในนี่นะครับเส้นนี้เส้นนี้ นี่ตรงนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับไม่ขาดแล้วนะ ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ เวฟร้อยสิบไอ ใส่ฟิวขาดใส่ฟิวขาดก็เช็ค แถวใต้แฮนด์แถวอะไรก่อนนะครับหงายเลื่อนไมล์ออกมาดูนะครับ ก็จะเจอไปทำกันเองได้นะครับ